ถ้าใครอยากไปซื้อเครื่องสำอางที่จีนนะคะ เหมามาได้เลยที่สนามบิน Unbox ของทั้งหมดที่ได้มาจากทริปเซี่ยงไฮ้นะคะว่าไปที่จีนนะนี่จะบอกเลยว่าพวกเครื่องสำอางอะที่สนามบินถูกมากค่ะก็ดู เอ๊ะ แท้เทียมหรือเปล่าเลย อย่างตัวเนี้ยรองพื้นอะของอามานี่ใช่ไหมกิ้งเคยเห็นที่ไทยประมาณ 3,000 เนี้ย ได้มาประมาณพันนิดๆ ใช่ไหมคะที่รัก ใช่ไหมคะ ใช่ แต่ถ้าที่เมืองไทยอ่ะตัวเนี้ยน่าจะประมาณ 3,000 ได้เลยนะคะ อยู่แบบของเอสเต้ที่กิ้งใช้นะคะ แต่ตัวนั้นจะไม่ได้ใช้ประจำเพราะว่ากิ้งว่ามันหนักหน้าเกินไปก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะที่ไทย เป็นลิปตัวดังของ YSL ตัวใหม่นะรูปหัวใจ กิ้งซื้อเป็นแบบ glow มานะคะ เมืองไทยขายประมาณเกือบ 2,000 1,700 นะคะ อันนี้เหลือพันนิดๆ อันเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นเนื้อ matte นะคะ มันจะเป็นเนื้อกึ่งโกโก แล้วที่กิ้งชอบมากคือ มันหลุดยากมาก ถ้ามันแห้งแล้วอะแต่มันยังได้ความเงาด้วยค่ะ แล้วก็กินข้าวเนี่ยไม่ค่อยหลุด สีเขาก็จะมีน้อยอยู่นะจำได้ว่าเหลือแค่2สีเอง อันนี้416นะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่ค่ะ เป็นแป้งตัวนี้ก็ถูกกว่าไทยเยอะมาก ของที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ ได้อันนี้มา เป็นซื้อมาในโซนร้านอาหารค่ะ โซนแฟนตาซีโซนนะคะ เป็นร้านอาหารแทงโก้ราพันเซลนะคะ แต่กิ้งคิดว่าอันนี้น่าจะซื้อได้แต่แบบทั่วไปตามดิสนีย์แลนด์ทั้งหมดเลย ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทย ประมาณเท่าไหร่นะที่รัก500 บาทเหรอคะ ประมาณ800กว่าบาทแต่ว่าน่ารักมากกินน้ำอร่อยขึ้น 1000% ค่ะ ตอนที่ซื้ออ่ะเขาจะมีน้ำข้างในด้วยนะคะ เป็นพีชโซดา อันต่อไปค่ะ นี่ตัวนี้กิ้งหามาหลายที่แล้วของดิสนีย์แลนด์นะคะปัสคาวค่ะ ไว้เกาะไหล่ ตุ๊กตาเกาะไหล่มันไม่ได้แน่นเท่าที่ควรนะคะ ถ้าใครอยากเอาไปเกาะไหล่ก็หาอะไรแบบหนีบน้องด้วยเดี๋ยวน้องจะหาย น่ารัก นี่ชอบการ์ตูนลาพันเซลมากเลยค่ะ พอเห็นอันนี้ก็อยากได้ทุกอย่างที่เป็นราพันเซล น้องเกาะแน่นๆติดปาสกาว ตาเหลือกมากดึงน่ารัก สวยมาก คือกิ้งอะดูโมเดลของที่เขาขายในดิสนีย์แลนด์แต่ละอันราคาแรงมากค่ะ ประมาณอันอื่นๆที่รักมันเป็นพันเป็นหมื่นหมดเลยใช่ไหมคะ จริงๆคุณเนเขาก็แอบผ่านๆดูให้แล้วนะคะ คือก็อยากซื้อให้แหละแต่ว่ากิ้งว่ามันราคาสูงก็บวกกับว่าเราอะเอากระเป๋าไปใบเล็ก ถึงจะซื้อกลับมาหนึ่งเสียดายตังค์แล้วก็อาจจะกลับมาไม่แบบไม่สะดวกนะคะ อันนี้อันเล็กๆน่ารักข้างบนเป็นอย่างเนี้ยค่ะ ไว้หนีบได้ น่ารักมาก เป็นเจ้าหญิงราพันเซลข้างในเนี้ยไม่แพงมากด้วยนะ ที่รักอันนี้เท่าไหร่139หยวนค่ะ ได้ที่สนามบินเมืองไทยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่ากิ้งอะรู้จัก แค่บอกพี่เขาว่ากิ้งอะอยากได้แนวแบบ floral อยากได้แบบวานิลา แต่ว่าไม่ให้หวานเลี่ยนนะคะ เขาก็เลยเอาตัวนี้มาให้กิ้ง test ดูตอนแรกกิ้งดูโคเอแล้วกิ้งว่าโคเอมันจะออกไปแนวหวานๆอย่างเดียว แต่อันนี้มันจะมีความแบบไม่เลี่ยน นี่แล้วก็เขามีลดด้วยค่ะ ตอนที่กิ้งไปอ่ะ ซื้อ 5,000 ใช่ไหมลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ 20%ประมาณ 20%ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็เลยแบบซื้อมาเลย พอไปหาสนามบินที่ต่างประเทศอ่ะ ยี่ห้อเนี้ยมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ จะไม่ได้มีทุกสนามบิน ก็เลยดีใจมากได้มานะคะ อันนี้ 50 ml แล้วก็ได้ตัว tester มาด้วยยังไม่ได้ test กลิ่นเลยค่ะ ทั้งหมดประมาณนี้นะคะ มีไม่เยอะ ส่วนใหญ่เราจะเสียตังค์ไปกับการกินทั้งหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไหนนะคะที่รัก เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 20 เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 วันที่
ท่านวอชั้นหก ชั้นหกวันที่ 29
29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ แล้วมาพบกันค่ะ บ๊ายบาย